ประโยคกตุวาจกเขาจะเขียนยังไงครับ เทวทัตโตกตังกโรติ นะ อันนี้คือประโยคกตุวาจก ส่วนกรรมวาจกก็จะเปลี่ยนอย่างนี้ทีนี้อะไรคือกรรมครับกโตกริยเตเทวทัตเตนะ คำไหนคือกรรมะกรรมการกอะครับกโต ถูกกระทำใช่ไหมครับ นะเพราะฉะนั้นแม้จะเป็น สิ่งที่ถูกกระทำแต่เนื่องจากว่าถูกกริยา อาขยาตกริยเตระบุไว้เรียบร้อยแล้ว ระบุอะไรก็คือระบุกรรมไว้เรียบร้อยแล้ว แต่ อันนี้มันเป็นอำนาจ คือเป็น ลักษณะเป็น อะไรเป็นอานุภาพของเตปัจจัย สามารถระบุตัวนี้ได้ พอถูกระบุแล้วนี่ อรรถของกรรมถือว่ามีแล้ว ถูกปรากฏถูกตัวแสดงถูกคำว่าเตเนี่ย แสดงไว้แล้วเพราะฉะนั้นมันถือว่าปรากฏแล้ว พอปรากฏแล้วเนี่ยจำเป็นต้องลงอังหรือลง โย ในทุติยาวิภัตติในอรรถกรรมไหมครับ ไม่จำเป็น นะครับพอไม่จำเป็นปุ๊บก็เหลือกตะ คือกตะก็เขียนอย่างนี้ก็ได้กตะกริยเตเทวทัตเตนะก็ได้แต่รู้สึกว่ามันไม่เข้า เขาก็เลยต้อง ขออะไรครับขอปฐมาวิภัตติมาช่วย ลง คือเนื่องจากว่าปฐมาวิภัตตินะมันไม่ได้ลงในอัตอะไรพิเศษอยู่แล้วอะ ลงในอัตแห่งลิงเฉยๆ เพราะฉะนั้นต้องเอาปฐมาวิภัตติมาลงก็ไม่ได้เสียหายอะไร ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นก็เหลือวิภัตติปฐมาเท่านั้นที่จะมาลงตรงนี้ได้วิภัตติอื่นลงไม่ได้เลย นะเพราะฉะนั้น อะไรที่ถูกกล่าวเรียบร้อยแล้วอ่ะถ้า ลงวิภัตติอื่นไม่ได้ให้นึกถึงวิภัตติอะไรครับ ปฐมาอันนี้แหละคือเหตุผลที่ก็ต้องลงปฐมา แทนสิ่งที่ถูกระบุแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นในกรณีที่เป็นอภิหิตกรรมหรือเป็นวุตกรรมนั้น ไม่ต้องลงทุติยาวิภัตติในอัตกรรม เพราะลงมาแล้วมันจะซ้ำ เพราะฉะนั้นลงปฐมา ในอัตลิงคัฏฐะ ซึ่งจำเป็นหรือไม่จำเป็นก็ ลิงคัฏฐะมันก็มีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น ทำไมต้องลงมาก็เขาบอกว่าเพื่อรักษาบท เพื่ออะไรนะครับ เพื่อให้มัน คือให้มัน ให้กตะถ้าเขียนอย่างนี้กตะกริยเตเทวทัตเตนะก็ได้ แต่ เขาบอกว่ามันมีปริภาษาอันหนึ่งที่เรียก วิพัตยันตังปะทัง อันนี้เขาเรียกปริภาษาคำที่ว่าบทคือ คำที่ลงวิภัต ลงท้ายด้วยวิภัตแล้วอ่ะ เพราะฉะนั้นกตะนี่ยังถ้าไม่นั้นถือว่ายังเป็นบทไม่บริบูรณ์ ก็เลยต้องหาวิภัตลงมาให้ได้ก็เลยเอาปฐมานี่แหละดีที่สุดแล้ว ก็เลยต้องลงปฐมามาเพื่อรักษาบทตามปริภาษาที่ว่าอะไรนะครับ วิ ภัตยันตังปะทัง แปลว่าอะไรครับวิภัตยันตังปะทัง อะไรนะครับ นิยามให้เคลียร์หน่อยครับ <laughs> อันนี้เขานิยามว่าปะทะคืออะไร ไม่ใช่ปะทะคือบท <laughs> ก็ บทคือคำที่ลงวิภัต เพราะนั้นหมายความว่านักศึกษาไปดูบทในพระไตรปิฎกนักศึกษาจะรับ จะรู้ได้ไงว่านี่คือ1บท2บท3บทให้ดูที่ไหนครับ วิภัตลงท้าย อย่างนี้ นะครับไม่ฉะนั้นเราก็นับพระไตรปิฎก45เล่มเป็น1บท นะครับเพราะว่าไม่รู้จะเอาอะไรเป็นเกณฑ์ในการนับ เพราะฉะนั้นเกณฑ์ในการนับบทก็คือวิภัตลงท้ายเพราะฉะนั้นในเมื่อปริภาษาก็ออกมาอย่างนี้แล้วนะ กะโตมันก็ต้อง เขาเรียกอะไรเอาให้มันเป็น เขาเรียกว่าเป็นบทกับเขาบ้าง ก็เลยต้องลงอะไรครับ ลงปฐมา ลงปฐมามาแล้วไม่เสียหาย ไม่เกิดโทษ นะครับอย่างนี้นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมกรรมในประโยคกรรมวาจกถึงต้องลงปฐมาวิภัต นะครับแม้ในลักษณะอื่นๆก็เหมือนกันนะครับ สุขเตนะเทสิโตธัมโมก็เหมือนกันแปลว่า แปลให้เป็นประโยคกรรมก่อนครับแปลยังไงครับธัมโม
สุขเตนะอันพระสุคต แสดงแล้ว
เคยเรียนแปลมาแล้วใช่ไหมครับเนี่ยแปลเบื้องต้นนะ แปลยังไงนะครับ คือพระอาจารย์ท่านอุตส่าห์ไม่แปลนะคือท่านให้เกียรตินักศึกษา ทำแปลเป็นประโยควาจกว่าไงครับธัมโม อันว่าพระธรรม ต้องก็แปลที่กตาสุขเตนะ
พระสุคต
อันพระสุคต เทสิโต
ทรงแสดงแล้ว
อันนี้เขาเรียกว่าแปลเป็นประโยคลักษณะประโยคกรรมทำอันพระสุคตแสดงแล้ว ทำอันพระสุคตแสดงแล้วเสื่ออันเทวทัตกระทำอยู่ อย่างนี้ อันนี้เรียกว่าแปลแบบเบื้องต้นก่อนนะครับเวลาเราแปลเราก็ต้องแปลอย่างนี้ก่อนหลังจากนั้นเราค่อย แปลแบบภาษา ยังไงก็ได้ปรับภาษาของเราให้มันนั้นเพราะนั้น สุขเตนะเทสิโตสุขเตนะเป็นอะไรครับเนี่ย เป็นกัตตาใช่ไหมครับกัตตา เป็นกัตตากัตตานี่ประกอบด้วยสูตรอะไรครับ กัตตริจะเพิ่งผ่านไปเมื่อกี้เนี่ยนะครับกัตตริจะ ธัมโมเป็นอะไรครับ
วุตกรรม อภิหิตกรรม
เมื่อกี้เราพูดถึงอะไรกำลังพูดถึงอะไรอภิหิตกรรมะ หรือ วุตตกรรมะในเทสิโตอย่างนี้ เพราะฉะนั้น ธัมโมเป็นอภิหิตกรรมะ ถ้าเป็นอภิหิตกรรมะเมื่อไหร่ จะได้รูปเป็นธัมมังได้ไหมครับ ไม่ได้นะเป็นธัมมังไม่ได้นะครับเป็นธัมมังไม่ได้ เพราะฉะนั้น ที่บอกว่ากรรมมัตเถทุติยาเนี่ย <coughs> กรรมมัตเถทุติยา ที่บอกว่ากรรมมัตเถไม่ได้กรรมทั้งหมดนะ ที่บอกเมื่อกี้อภิหิตกรรมเมนะโหติ หมายถึงว่าทุติยาไม่ลงในอัต อภิหิตกรรมเพราะนั้นเมื่อกี้ประโยคเมื่อกี้มันปฏิเสธสูตรไหนครับ กรรมมัตเถทุติยาโน่นไม่ใช่285นะ เพราะนั้นต้องบอกว่า ปฏิเสธสูตร กรรมมัตเถทุติยา เพราะฉะนั้นหน้าโหติตัวนี้โหติอะไรเป็นประธาน อะไรเป็นกตาของโหติในที่นี้ครับ ทุติยาทุติยานะโหติเพราะฉะนั้นตัวนี้เกี่ยวข้องกับไม่ได้เกี่ยวข้องกับ ยังกโรติแล้วนะ ไปนู่นย้อนไปสูตรกรรมมัตเถทุติยา อันนี้ต้องแยกให้ออกเหมือนกันนะแต่ว่าเขามาเขียนต่อเนื่องกันเลย นะครับอย่างนี้ เพราะฉะนั้นอภิหิตกรรมเมปนะนาโหตินี่หมายถึงมุ่งไปที่สูตรไหนครับ กรรมมัตเถทุติยาไม่ใช่ยังกโรติตังกัมมังนะ อย่างนี้ โดยทำนองเดียวกันนะฮะยัญญทัตโตกัมพลังยาจิยเตพรามเนนะ ก็คือหลักการเดียวกันหมดเพียงแต่เปลี่ยนเท่านั้นเองนะครับ เทวทัตยัญญทัต อันพราหมณ์ ย่อมขอซึ่งผ้ากำพล ยัญญทัต ยัญญทัต อันพราหมณ์ย่อมขอซึ่งผ้ากำพล นะครับ เอาอปทานกรรมขึ้นเป็นหลัก ไอ้ตัวนี้จะรู้สึกจะ ไม่ได้ไปด้วยกันกับของไทยเรา นะครับไอ้ตัวนี้ ของไทยเรารู้สึกจะใช้กัมพโล ยัญญทัตตังกัมผ้ากำพลอันพราหมณ์ย่อมขอกะเนี่ย เพราะฉะนั้นตัวที่เป็น เรียกว่าเป็นอปทานกรรมจะถูก เรียก เป็น อภิหิตกรรม นะครับ ยัญญทัตโตกัมพลัง ขอซึ่งผ้ากำพลนะครับคือเอาตามความหมายก็เลยต้องเอาเลือกเอายัญญทัตโตไม่เอากัมพละ นะครับไม่เป็นยัญญทัตตังกัมพโล ยาจียเตพรามเนนะเพราะไม่งั้นมันไม่หยุดสักทีมันก็จะกลายเป็นว่ากัมพลผ้ากัมพลอันพราหมณ์ย่อม ขอซึ่งอะไรอีกกะอะไรอีกมันจะทำให้ความหมายไม่หยุด นะครับก็เลยต้อง มาเอาที่ยัญญทัตโต นายยัญญทัตอันพราหมณ์ย่อมขอซึ่งผ้ากำพล มันก็จะจบลงตรงนั้น นะครับ อีกนิดหนึ่งนะครับ5 นาที5 นาทีนี้เป็น5 นาทีของไทยไม่ใช่ของอินเดียนะครับ เวลาไปเที่ยวอินเดียนี่ก็บอกว่าใกล้ถึงหรือยัง นะครับบาบูเขาจะบอกว่า5 นาที ถามที่ไร5 นาทีทุกทีเป็นชั่วโมง นะครับ การิตกรรมัฏฐทุติยาวิภัตติ แปลว่าอะไรครับหัวข้อที่4แล้วนะ
ยาวิภัตลงในอากริตกรรม
ทุติยาวิภัตในอัตการิตกรรม เพราะนั้น การิตกรรมนี้ต้องใช้สูตรใหม่นะครับเพราะฉะนั้นจึงต้องตั้งหัวข้อใหม่ขึ้นมา การิตกรรม นะ อันนี้ มันก็จะไปเกี่ยวข้องกับข้อที่3ไปเชื่อมโยงกับข้อที่3ข้อที่3นี้เราว่ายังไงนะครับ กรรมัฏฐทุติยาเพราะฉะนั้นกรรมัฏฐทุติยาตัวนี้ถ้าจะให้ระบุ ก็ต้องระบุเป็นกรรมอะไรครับ อาวุตตกรรม อาวุตตกรรมมัฏฐทุติยา ถ้าจะใช้วงเล็บแบบนี้ด้วยก็จะทำให้มันไปเชื่อมโยงกับการิตกรรม การิตกรรมข้อที่4นะครับ เพราะว่าเมื่อตะกี้เขาปฏิเสธไปแล้วว่า ไม่เกี่ยวกับอภิหิตกรรมนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เรากล้าระบุได้เลยว่าเป็นอะไรครับ อาวุตกรรมหรือ อนะพิหิตกรรมอย่างนี้นะครับ การิตกรรมก็คือกรรมที่ ถูกใช้ นะกรรมที่ถูกใช้ในที่นี้หมายถึง จริงๆแล้วคือกัตตานั่นเอง กัตตาในประโยค เหตุกตุวาจก เพราะฉะนั้นตัว การิตกรรม ก็คือมาจากสุทธกัตตานั่นเอง เพราะฉะนั้นสุทธกัตตา พอมาอยู่ในประโยคเหตุกัตตุวาจกได้ชื่อเรียกว่าอะไรครับ ได้ชื่อเรียกว่าการิตกรรม ไม่ใช่กรรมจริงนะแต่กรรมที่เรียกว่ากรรมก็เพราะว่าเป็นกรรมในฐานะที่ถูกเขาใช้ให้ทำถูกใช้เพราะฉะนั้นคำว่าถูกใช้ก็พอที่จะเป็นกรรมไหมครับ เป็นเหมือนกันก็เรียกว่าการิตกรรมแต่แท้จริงแล้วเขาเป็นผู้กระทำกิริยานั้น เพราะฉะนั้นในฐานะที่ผู้กระทำเพราะฉะนั้นเขาเป็น ในมองอีกแง่หนึ่งก็คือเป็นการิตกรรมมองอีกแง่หนึ่งก็เป็นอะไรครับ สุทธกตา อย่างนี้สองสถานะเลย ถูกใช้ด้วยทำเองด้วย นะครับถูกใช้ด้วยทำเองด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการเห็นเราก็จะต้องการที่จะเห็นชัดๆเราก็ ดูคนที่เขา เรียกอะไรเป็นคนใช้รับใช้ นะครับก็จะเห็นว่าถูกเจ้านายใช้ด้วยใช่ไหมครับ แล้วก็ทำเองอันนั้นเขาเรียกว่าในฐานะถูกใช้เรียกว่าอะไรนะครับ การิตกรรมแล้วเป็นผู้กระทำถูบ้านตัวอะไรเองเรียกว่าอะไรครับ สุทธกตาอย่างนี้ เพราะฉะนั้นทุติยาวิภัตติจะมาเกี่ยวข้องกับการิตกรรม นี้เหมือนกัน เรียกว่าการิตกรรมัฏฐทุติยาวิภัตติ นะครับ เอาไปอีกสูตรนิดหนึ่งนะครับ ทุติยาติอธิการโร แปลว่าอะไรครับ
ทุติยา อธิการ
ทำไมท่านใช้อธิการโรล่ะครับ ตามไปไกลหลายสูตรใช้อธิการะ อธิการะ แต่ถ้า ใช้วัตเตก็ ไม่ค่อยเท่าไหร่ หรือไม่ก็ตามไป ท่านอาจจะนึกอยากให้นักศึกษาได้รู้โวหาร แปลกๆบ้างนะครับใช้อธิการโรเลย ทุติยาติบทว่าทุติยาธิการโรตามไปไกลแล้วก็แปลอย่างนั้นนะครับ ลองดูว่าตามไปไกลขนาดไหนก็ดูนะครับ อธิการโรเพราะฉะนั้น อันนี้ก็เป็นสำนวนที่ท่านใช้เราเห็นว่าท่านไม่ได้ ท่านไม่หมายถึงพระอาจารย์พุทธพยเถระ ท่านไม่ได้ว่าวัตเตคือวัตเตบางทีวัตมาเนบางที หลากหลายเลยนะครับคืออะไรที่เป็นสำนวนที่มันแทนกันได้สามารถ ท่านก็จะสื่อให้นั้นแต่ว่ามันก็อาจจะรายละเอียดมันจะต่างกันนิดๆนะครับ ทุติยาติอธิการโรนะครับ คติ พุทธิพุชะปถาหระกรัสยาทีนังการิเตวา อันนี้คือสูตร แต่ในกัจจายนะที่ชำระใหม่นี้พุทธิไม่ได้ใช้แบบนี้นะ ใช้พุทธิ แต่ก็ใช้ได้ทั้งสอง นะครับ ใช้ได้ทั้งสองเพราะว่า ถ้าเป็นพุทธิ ก็คนละปัจจัยถ้าเป็นพุทธิ ก็คนละปัจจัย นะครับแต่นี้เราก็ต้อง คือง่ายว่าโดยทั่วไปแล้วอะไรมันจะ ดีกว่ากันนิดๆอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้น บางฉบับใช้พุทธิบางฉบับใช้พุทธิ นะครับ อันหนึ่งเป็นตับติปัจจัยหนึ่งเป็นอิปัจจัยแต่นี้มันจะมีการมาเหมือนกับ มาเทียบเคียงกันว่าอะไรมันดีกว่ากัน แต่ถามว่าถ้าใช้พุทธิแบบนี้ ใช้ได้ไหมก็ใช้ได้เหมือนกัน นะแต่ อาจจะไม่ตรงประเด็นเหมือนกับในคัมภีร์เก่าๆก็ใช้ นะครับอย่างนี้ ก็ คำแปล แปลสูตร ก็พอนะครับ ทุติยาตามมาก็ต้องเอาทุติยา ทุติยา ทุติยาแปลว่าทุติยาอะไรครับ เดี๋ยว ต้องดูวุติก่อนว่าท่าน เอาอะไร การิเตนี่การิตะลงสัตตมีเพราะฉะนั้นในวุติขยายเป็นการิเตสติเพราะฉะนั้น การิเตสติปโยชกะกัตตุภูเตกัมมนิ ลิงคัมหาทุติยาวิภัตติโหติวานะครับ ต้องใส่เข้ามาเหมือนกันนะฮะเนี่ย การิเตครั้นเมื่อการิตะ แปลว่าครั้นเมื่อเลย การิเตครั้นเมื่อ การิตะ การิตกรรมอะนะ การิเตครั้นเมื่อการิตกรรม นะครับ สติ มีอยู่ สติแปลว่ามีอยู่ นะครับ มันเป็นวิภัตสัตตมีเหมือนกับการิเตนั่นแหละ ครั้นเมื่อการิตกรรมมีอยู่ประโยเค ใน ใส่เข้ามานั่นเนี่ยประโยเค ในที่ มีการประกอบใช้ ในที่ที่มีการประกอบใช้ธาตูนัง ซึ่งธาตุทั้งหลาย เดี๋ยวนะแปลเหมือนก็จะไม่ค่อย มันเยอะเกิน ครั้นเมื่อการิตะปัจจัยมีอยู่ในที่ที่ประกอบใจมันเข้ากันได้ไหมเนี่ย รู้สึกจะไม่ค่อย งั้นเอาตัดเอาใหม่นะ การิเตครั้นเมื่อการิตกรรม นะครับครั้นเมื่อการิตกรรม ธาตูนังก็แล้วกัน ของธาตุ ไม่ได้ นะ การิตกรรมของธาตุไม่ได้การิตกรรมเป็นของอะไรอะ การิตกรรมเป็นของเหตุปัจจัย เพราะฉะนั้นแปลแบบนี้ก็แปลผิดอีก เอาเหมือนเมื่อกี้เหมือนเดิมขอโทษ การิเตครั้นเมื่อการิตะสติเมื่อการิตกรรมสติมีอยู่ ประโยเค เอาครั้นเมื่อเหมือนกันกันแล้วกันครั้นเมื่อการประกอบใช้ ไม่เห็นจะเป็นไรใช้ครั้นเมื่อสองอย่างใช่ไหมครับ ครั้นเมื่อการประกอบใช้ ธาตูนัง แปลว่าอะไรธาตูนัง ซึ่งธาตุทั้งหลาย แล้วก็มานี่เลยฮะคติพุทิภุชะ ปะทะหาระกรัสยาทีนัง คติพุทธิพุชะปทหาระกรสยาทีนังมี ขมุธาตุ พุทธธาตุพุทธิแทนว่าพุทธธาตุเราใช้พุทธธาตุ ขมุธาตุ พุทธธาตุแล้วก็ตามลำดับนะฮะพุชะธาตุ แล้วก็ปทธาตุ หระธาตุกระธาตุ สิธาตุเป็นต้น สิธาตุเป็นต้น สติมีอยู่แบบว่ามันจะต้องเมื่อกี้เมื่อสองครั้งอ่ะในสติมีอยู่ใส่เข้ามาอีกสติมีอยู่ นะครับ แล้วก็ทุติยา ใส่เข้ามาทุติยา อันว่าทุติยาวิภัต ทุติยาวิภัต โหติ ย่อมลงนี่ง่าย นะครับ ย่อมลงลิงคำหาเบื้องหลังจากลิง เบื้องหลังจากลิง นะเบื้องหลัง จากลิง นะครับ ที่เป็นการิตกรรมนั้นใส่เข้ามานิดหนึ่ง เบื้องหลังจากลิงที่เป็นการิตกรรมนั้น ว่า บ้าง ว่าอะไรนะครับ บ้าง นะครับอย่างนี้ ลอง ทันไหมครับลองแปลดูนะครับ
ครั้นเมื่อการิตกรรม สติมีอยู่ ภโยเก อันเมื่อการประกอบใช้ ธาตุนังซึ่งธาตุทั้งหลาย คติพุทธิพุชะปะทะหระกระสยาทีนัง มีขมุธาตุพุทธธาตุพุชธาตุปะทธาตุหระธาตุกะธาตุสิธาตุเป็นต้นสติมีอยู่ ทุติยาทุติยาวิภัตโหติย่อมลง ลิงคัมหา เบื้องหลังจากลิงที่เป็นการิตกรรมนั้นว่าบ้าง
ครับก็อันนี้ก็ เนี่ยแหละก็แปลสูตรก็ ส่วน ปิวก็ต้องโน่นนั่นนะฮะแต่การกะนี่คง คือมันยังไม่นั่นไม่สมบูรณ์นะครับก็นั่นก็ นามนะฮะ นามเป็นหลักเพราะนั้นการกะนะเราเรียนไปก่อนก็แล้วกันแต่ว่า ในการสอบให้หนักไปในทางเอานามนะนามอย่างเดียวนะไปดู นะครับส่วนการกะนี่มันยังไงก็คือไม่จบแน่ในเทอมนี้ นะครับเพราะนั้นก็ แต่ไม่ใช่ว่า ไม่อยู่ในขอบเขตข้อสอบและนักศึกษาไม่มาเรียนนะฮะ คือเพราะว่ามันต้องโน่นเทอมต่อไปอีกนะครับเนี่ย